ดูนะ มอร์เฟิลแบบนี้
<laughs> มาเฝ้าด้วยสิมาเฝ้าด้วย ฮะ ฮะ เอ้ย
ไม่ต้องห่วงมอร์เฟิลเดี๋ยวก็เป่าเป็นเองแต่เธอจะไม่มีวันเก่งเท่าเจ้าตัวนี้นี่คือโบบ้าสัตว์วิเศษล่าสุดของเราโบบ้าชอบเป่าฟองสบู่ได้เป่าฟองสบู่แล้วจะมีความสุข <laughs> ว้าวเห็นไหม
ดูน่าสนุกจัง อ๋อ
เฮ้ย ฮ่า
โบบ้าลอยสูงพอแล้วนะ
หนูออกไปไม่ได้ มอร์เฟิลแปลงร่างเป็นอะไรใหญ่ๆ
รถเทไทย ตอนนี้มอร์เฟิลช่วยมิล่า มิล่า โอ้โอ
เกิดอะไรขึ้น ช่วยด้วยช่วยด้วย
มาเฝ้าช่วย ว้า
ไม่
โบบ้า
เอา โอ้ไม่นะมีรถหล่นลงมาจากท้องฟ้า ฮิว
มาแล้วเหรอโบบ้า ฟังนะเธอจะเป่าฟองสบู่วิเศษไปทั่วไม่ได้ มันจะสร้างปัญหามากมาย
เฮ้ยไม่ใช่ในเมืองฉัน
พ่อครับ
มอร์เฟิล เจาะฟองสบู่พ่อได้ไหม ขอบใจมอร์เฟิล
เห็นมิล่าไหม
ฉันว่า เธอไปทางนั้น
แย่แล้ว อ้าว อ๋อโอ
มิล่า
เธอช่วยฉัน ขอบใจมอร์เฟิล
เย้
เยี่ยม ฉันก็กลัวอยู่ว่าจะได้เห็นรถของฉันอีกไหม <laughs>
นี่โบบ้า เวลาเธอมีความสุข อย่าเป่าแรงเกินไปอีกนะ <laughs>
อะ